สำหรับคนที่ติดโควิดวันนี้วันแรกวันแรกคือหมายความว่าเรารู้แล้วก็พบเชื้อว่าเราติดซึ่งจริงๆแล้วพี่เออะเป็นคนออกอาการก่อนคนแรกเออแล้วแต่ว่าตรวจเอทีเคไม่ขึ้นนะทุกคนแล้วก็พอวันที่2ออ่ะรู้สึกว่ามันอาการหนักขึ้นเราก็เลยไปโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้ใช่ซึ่งผลออกมาก็คือ ติ็คือเราติดโควิดเรียบร้อยพอพี่เออติดเสร็จนี่ก็เลยแบบว่าต้องตรวจแล้วแหละแต่ว่าตัวนิ้งเองอะตอนช่วงเช้าไม่มีอาการอะไรเลยก็คือปกติไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิน้น<ม>แต่ว่าด้วยความที่พี่เออติดเราก็เลยต้องตรวจด้วยผลสรุปก็คือคะ่ะฉันติดโควิดโอเคมาเริ่มกันที่อาการ a จวัอาการเป็นไงอ่ะเริ่มเ n e r g y มาเอเนตอนนี้ส<อ>ิ เออเป็นคือเอติตไอแห้งป่วยมากๆรู้สึกว่าเหมือนคนเป็นไข้ตัวร้อนอาการเหมือนตอนฉีดวัคซีนหเหมือนตอนฉีดวัคซีนแล้วที่ไขรแบบอะ,อะตัวร้อนแล้วไม่มีแรงแลนาวว,นาว,ว่เป็นใช่หนาวกลางคืนคือหนาวมากก็คือเหมือนคนป่วยเลยแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือท้องเสียด้วยแล้วก็ไม่มีแรงก็คือ,เ,อเป็นหนักกว่านี้มาอุ้ยไปรับเร็ว ส่วนอาการของนิงนะคะในวันที่1ก็คือไม่ค่อยมีอาการเยอะนะแต่ว่าเจ็บคอมากคือน้ำลายก็คือเจ็บคอแล้วว่าทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีไข้หรือว่าเวียนหัวอะไรอย่างงี้นะยังไม่ได้มีอาการแบบนั้นแต่ว่าเจ็บคอแล้วก็เหนื่อยรู้สึกว่านิดนึงก็คือเหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือข้าวมือแรกของเราซึ่งจะเป็นน้องไข่ดาวกับผัดผักจืดมากไม่มีรสชาติเลยอะทุกคน จะมาให้ดูนะคะว่าห้องพักเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่รักเราต้องนอนแยกกัน <c oughs> และนี่คือวิวค่ะหันมาทางนี้ก็จะเป็นเราสองคนจ้าติดเกาะอยู่ในห้องเหลี่ยมๆนี้และนี่คือห้องน้ำค่ะทุกคน แล้วก็มีอ่างน้ําด้วยนะคือสิบวันนี้เราจะเดินวนกันไปอยู่เงี้ยและสิ่งนี้นะคะไม่ใช่อะไรที่ไหนนี่คือที่ตรวจโควิดท,ที่เรามาจากบ้านนะคะคือเยอะมากสั่งมา20ิกล่องแทงกันไปให้คุณกันไปเลยนะทุกคนพูดเก่งปะเพราะว่าเงาเพราะว่ามีกันแค่2คนที่เราก็คุยอะไรกันเดียมาดูยาที่เราจะต้องกินกันนะคะเขาบอกว่าให้กินวันนี้เป็นวันแรกนะคะทางคุณพยาบาลกับคุณหมอของก็จะแบ่งมาให้เป็นล็อดๆนะคะก็คือซอง แรกเนี่ยให้รับประทานครั้งละ9เม็ดว่าละ2ครั้งทุก12ชั่วโมงเริ่มค่ะกิน9เม็ดยาเราสองคนกินยาเหมือนกันใครกินแบบนี้แบบที่หนึ่งใครกินบ<อ>กแบบเออแบ<า>บที่สองคอมเมนต์มา <laughs> กินยาแบบเราคือคอรแห้งแล้วก็ใส่ยาเข้าไปแล้วตามด้วยน้ำของนิ้งคือใช้น้ำหล่อคะ่ะเอาน้ำไปก่อนแล้วยา แล้วให้มันกืนตามล้ำไปมาแล้วผ้ามิสแกงมงลงองล่งไปเลยแกลราสองคนไม่ได้ดูมิสแกงแค่สองคนนะคะนี่ค่ะดูออนไลน์การวิธีการกินมาม่านะคะไม่มีถ้วยอะ และเราก็จบจากการดูมิสแกรน n ์ไทยแลนด์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วอยู่กันไปอีก,กยาวๆอีก10วันน่ะนี่มันเพิ่งคืนแรกเองหรอเนี่ยเจอกันพรุ่งนี้คะ่ะบ๊ายยูด d m o นิ i n g เป็นไรอะ่ะมื้อนี้เรากินอะไรคะพี่เอ๋ วันที่สองหายเโ์บลือยืนทำอะไรมันไม่เข้าห้องอ่ะเพราะว่าเผลอปิดประตูประตูมันล็อกได้คีย์การ์ดมาแล้วคะ่ะไหนมาโชว์สิ วันที่สองนะคะก็อาบน้ำสระผมกินยานอนพักแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็รับกห้องไม่เอาบิาการออกแล้วก็มีคนยืน <c oughs> สุดปังเ <c oughs> บื่อมาก <c oughs> ทำอะไรอะตกปลาทำงานคะ่ะรักษาตัวคะ่ะขอให้พาะลงโทษอย่างนัน <c oughs> บอกทุกคนเลยว่าวันนี้เป็นวันอะไรครบรอบสี่ปีของเราความพีก,ก็คือมันคือวันครบรอบของพวกเรา <c oughs> เป็นปีที่สี่ที่ติดโควิดแล้วก็ได้มาฉลอง ที่โสพิทเอลคลิปโควิดจะเป็นคลิปอันนิวเซอรีพวกเราด้วย <laughs> นายรู้สึกไงคบกันมา4ปีแล้วรักคือแต่คำว,ว่ารักยังไงก็รักแม้ว่าทุกครั้งที่เล่นเกมจะต้องช่วยมาทำอะไรก็แล้วแต่ตก็รักทุกครั้งที่เราจับจอยเกมปุ๊บเราจะต้องมีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาแต่เราก็รักถ้าเกิดเราจะนอนตีสองตีสามะถ้าขึ้นชื่อว่าทำงานนิงจะไม่ว่าแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเล่นเกมอะนิงจะอารมณ์เสียแต่ก็รักยังไงก็รักผู้หญิงคนนี้ที่สุด happy anniversary เป็นไม้ลูกกฉันไมม่่ีพอ็รวาผิดนอนอามมขงเธถึงข้าวมื้อเย็นวันนี้เปลี่ยนไปชุดที่3แหละเสื้อเปลี่ยนแต่ว่าวันไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าอันนี้ใส่ถ่ายทำคอนเทนต์เดี๋ยวคนจะงงว่าทำไมเสื้อเปลี่ยนไปไปกินข้าวคไปชัดเจนนะคะนี่คือ d a y ์ เด็กคนนั้นอยู่ดีๆก็อาการหนักขก้ดฟาวิ9เม็ด2รอบแล้วก็หาังทเเราต้องกินฟาวิแค่4เม็ดอันนี้ก็มีพาราของนิงด้วยเพราะว่านิงป่วยหนะักเอาอยาไปให้นิงกันดีกว่าเจ้ <c oughs> ตัวรนนะ้อนมนัี้ยนในเวอร์ซลี่ครับสี่ปีเก่งมากขึ้นปีที่5แล้วโอยาซมินาไซ นนี้นนคือข้าวาวัวนที่สามเมื่อเช้าหนาวมากแต่ว่าอาการดีขึ้นนะรู้สึกว่านิงก็มาแทนเราตอนนี้เราดีขึ้นแต่นิงเหมือนจะหนักฝนฟ้าเหมือนจะตกและข้าวเมื่อกลางวันก็มาส่งพอดีโหยิ่งใหญ่นะเนี่ยเขากำลังฝันถึงอะไรอยู่และนี้ก็คือข้าวเย็นเราน,นะคะตัวเอทีเคเล่นเล่นกัน คือแบบว่าแย่ไม่ลึกเลยนะมันขึ้นสองขีดนะคะทุกคนวันนี้สามก็ยังติดอยู่ นี่นะคะตอนนี้ก mm ็จะเป็นผู้ชมทางบ้านนะคะวิดีโอคอลมาบ๊ายบาานทุกคนเขาเป็นนักกวคุณเริ่มจะหายแค่อยู่ดีก็มีจามมีน้ำมูกของฉันคือแค้มีตุ่มเต็มขาเป็นไข้อีกแล้วเแย่แล้วก็เจ็บคอมีเสมหะแต่โควิดที่จะหายในวันพรุ่งนี้เุ้ยกำลังไปแล้วค่ะเจอกันวันพรุ่งนี้ในห้องสี่เหียมเหมือนเดิม คุณเพื่อนดีฉันค่ะก็คือคุณใบบัวนั่นเองนะคะขอบคุณเพื่อนมากนะคะที่ส่งของมาให้ทุกคนเพื่อนใส่ใจเพื่อนน่ารักอะ่ะโฮ้ยเอาจริงเพื่อนฉันมันน่ารักไปปะมีแบบว่าบอกข้อมอูลข้อมูลต่างๆโน้ตถึงต่างๆและนี่คือของที่คุณใบบัวเขาส่งมาให้เรานะคะ ยอยขอบคุณพี่กิฟต์นะคะ่ะเสียงหายแล้วอ,ะอ่ะจะได้กินผลไม้ขอบคุณนะคะรอตายแล้วครับคือกำลังบ่นอยู่นิงว่าเจ็บคอแล้วคือน,นิ้งตอนนี้เสียงไม่มีขอบบคุณัวมาก ทีมเสร็จไปถ่ายงานป่วยก็ต้องทำงานนะคะ <S <S และตอนนี้ <S <S กำลังจะถ่ายงานค่ะซ้มดูอีกทีด้วยกันคือเราเพื่อโลกใบนี้ หลังจากที่เราถ่ายงานกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนอาจจะงงว่าที่ผ่านมาทําไมใส่สีเหมือนเดิมก็คือใส่เสื้อผ้าวนไปนะคะไม่ได้ซักแล้วก็มาถึงตอนเย็นที่จะเป็นกิจกรรมสรําคัญของเราจะเป็นกิจกรรมอะไรไม่ได้เนาะสากแยงสมุกจ้าเรียบร้อยทุกคนเชื้อยังมีอยู่นะคะในวันที่4ี่เจอกันพรุ่งนี้ค่ะขอให้ไม่ติดแล้วบ๊ายบาย คือขนมซื้อของกินมาเยอะมากแค่เดินออกไปแค่นี้ไม่จริงใจแล้วอ่ะแล้วก็เจอกันวันที่หก <c oughs> ให้มันจบแค่วันนี้แหละวัน <c oughs> นี้แหละเนาะวันหนึ่งอ่ะบ๊า <c oughs> ยบาย แล้ววันนี้ก็เ <Yeah. S 1> ป็นวันจี้พวกแล้วลุกคนเสียสดใสหน้าตาสดชื่นเพราะว่าเมื่อวานเราอะพักกันไปแบบยาวๆนอนแบบตะลึงคือนอนเยอะที่สุดในรอบ4ปีที่เกิดมาแล้วลุกคนแล้วก็จะมาอัปเดตนะคะการตรวจของเราเมื่อวานก็ยังเป็น2ขีดอยู่ใช่ยังยังขึ้น2ขีดอยู่ก็คือยังมีเชื้ออยู่นั่นแหละแต่คิดว่าร่างกายหรืออาการอะไรเงี้ยคือดีขึ้นหมดเลยแล้วไม่ป่วยแล้ว ไม่หนาวเกินไปไข้ไม่มีแล้วแต่ว่ามีลงคอนิดหน่อยตอนคืนจะชอบเจ็บคอแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาก็จะสดใสประมาณนี้คะ แล้วก็เหมือนมีอัปเดตอีกเรื่องจะออกเป็นงี้ทุกคนทุกๆุกเที่ยงอ่ะคุณหมอจะโทรมาถามอาการแล้วว่าอาการเราจะเป็นยังไงต้องการอะไรเพิ่มไหมต้องการยาตัวไหนเพิ่มอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มถามคุณหมอว่าให้คุณหมอประเมินอาการว่าเราคนออกวันที่เท่าไหร่คุณหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะออกได้วันที่แแต่ว่าต้องกักตัวอยู่ก่อนให้มันครบ11วันนะก็คือก็กักตัวอีก3วันที่บ้านก็เลือกว่าเราจะกักตัวอยู่ที่ห้องนี้หรือว่าเราจะกักตัวที่บ้าน่คือเราสองคนก็ตัดสินใจว่าจะเลือกบ้านอยู่แล้วค่ะทึงจะ เราจะกลับบ้านในวันที่8นะคะ<ม>ก็เท,ยายท่ากับว่าถ้านับวันกักตัวของเราอะ่ะวันนี้วันที่6ก็เท,ยายท่ากับ9วันที่เราอยู่ที่นี่นะคะถือว่าเป็นบันทึกความทรงจํานะเพราะว่าเราก็คงไม่ติดโควิดบ่อยๆหรอกมกั้งหวังว่านะคือถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้ใครเป็นโควิดเลยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นแบบฟิลไข้หวัดที่แบบ หวัดหนักอะเกิดสมมติว่าฉีดวัคซีนแล้วก็คือดีนะก็แนะนําใครยังไม่ฉีดก็คือไปฉีดเถอะมันก็แบบว่าปลอดภัยกว่าม,มันเหมือนทำให้ตอนนี้อาการโควิดเหมือนเราปว่ปวยป่วยปกติ <c oughs> แต่แค่มันเป็นอาการป่วยที่มันสามารถที่จะแพร่เชื้อออกไปหาคนอื่นได้เรา,เ,ราเลยต้องกักตัวกัน เฮ้ยทุกคนและอีกความพิกหนึ่งตาดีชันเป็นสีม่วงคือกินยาฟาวีแล้วตาสีม่วงเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตใกล้ๆเดี๋ยก็เป็นทองฟ้าวันนี้ของเรา <c oughs> พี่นิงอย่าเล็กไปเนย่ <c oughs> พี่นิงแตะจมูกเองพี่ชายบอกแม่มาถึงตอนเย็นกันแล้วนะคะเราก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็สลีปปิ้งค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะในรูทีนสั้นปะพร้อมสลีปปิ้งนะคะที่นอนเร็วอะ่ะไม่ใช่อะไรอยากให้ถึงวันที่มันกลับบ้านแล้วอะ่ะเนืกอกปะคือแบบโอเคตื่นมาแล้วอยากให้ถึงวันที่8เลยฝันดีทุกคนอรุณสวัสด์เช้าวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ก็บรรยากาศแบบนี้นะคะฝนตกฟ้าอึมครึมสิ่งที่เราจะทำก็คือกินมาม่าค่ะมาม่าเผ็ดไปเลยไข่ <S <S 2> <S 2> แท็งมากุุกกันนะคะทุกคราวที่ท่ากัน เด็ดอาการตอนนี้ก็คือทุกคนปกติแล้วหายดีทุกอย่างใช่ <Hi. S 2> uh huh. ก่อนที่เราจะปิดคลิปลาก,กันไปเนี่ยจะมาแชร์นะคะว่าการที่เราไปฮอสพิทอลเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างมีค่าใช้ใจ่ายอะไรยังไงเพราะว่าอย่างฮอสพิทอลที่นิงพักเนี่ยเป็นฮอสพิทอลของโรงแรมสุโกสนนะคะการที่เราจะสั่งของหรือว่ามีใครมาส่งของ,ของบนห้องเราเนี่ย mm hmm. เขาก็จะมีค่าบริการนําขึ้นมาส่งเนี่ยหกบาท แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่โรงแรมนะคะเพราะว่าอย่างเพื่อนนิ้งเนี่ยเขาก็ไม่มีค่าบริการนะคะแต่ว่าของสุโกศลเนี่ยก็จะมีค่าบริการและในส่วนของการรักษาตัวนะคะก็คือเราเนี่ยรักษาฟรีเพราะว่ามีประกันนะคะทําประกันไว้แล้วก็ได้ใช้เลยคือปังมากน่ากินมาก สุดท้ายนี้นะคะขอให้ใครไม่เป็นโควิดแล้วขอให้ฉันไม่เป็นโควิดอีกพอมันทรมานเหลือเกินขอบคุณที่ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพราะว่าหายเป็นโควิดแล้วจ้าบ๊ายบายกลับบ้านแล้วกลับบ้าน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 